ความว่าลงท้ายของปีเกิดนะ
อายุอายุครับอย่างเช่น
อายุ
อายุ
ยี่สิบสองยี่หมายถึงผู้หญิงนะสองห้าแปดยี่สิบสองยี่สิบห้ายี่สิบแปดสามสองสามห้าสามแปดสี่
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อครับ
นั่น
สองสี่ห้าสี่แปด
แต่อันนี้คือต้องเอ่อคุณผู้ชมต้องนับแบบตำราจีน
อืมอายุอายุ
ใช่ครับ
นะคะนั่นก็คือว่าถ้านับแบบไทยคุณผู้ชมอายุเอ่อยี่สิบเจ็ดคุณบวกหนึ่ง
คนจีน อ่าใช่
ยี่สิบแปดก็เท่ากับคุณตกละ
ครับ
อ่า
ตกตกอยู่ในห้วง
อืม
ต้องก็คือบวกบวกหนึ่งไป
นี้พอดี
ครับ
อืม
อ่าแค่นั้นเอง
นะฮะ
ใช่
ง่าย
แล้วก็จากนั้นไปของปีขาน
ค่ะขาน
ๆอ่ะอาจารย์เดี๋ยวก่อนก่อนไปปีขานปีฉลูเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างฮะสุขภาพ
ครับ เอ่อสุขภาพโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าปีนี้ของคนเกิดปีฉลูส่วนใหญ่ต้องระวังเรื่องของความเครียดเป็นหลัก
ความเครียด
ความเครียดแน่นอนครับเพราะว่าเอ่อพื้นฐานดวงเนี่ยปีที่แล้วยังโอเคยังอาจจะมีเครียดบ้างสบายบ้าง
อืม การงานความเอ่อการการงานหน้าที่การงานอะไรอย่างนี้
งานการงานการเงินความรักทุกอย่าง
คนจะเครียดเยอะอืม
อ่าแต่แต่ว่าปีนี้จะเครียดกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าทำใจให้สบายๆ
นะฮะ
นะครับแล้วก็ปล่อยวางบ้างเพราะคนเกิดปีฉลูเนี่ยเป็นคนที่คิดเครียดกังวลง่ายอยู่แล้ว
อืม
โอ้
นะฮะ
น่าห่วง
น่าห่วง
น่าห่วง ก็เพราะว่าเพราะว่าปีฉลูเนี่ยสังเกตดูครับเขาเป็นคนที่จริงใจหนักแน่นและที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้ระวังเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบคือถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายก็เรียกว่าโดนหลอก
ครับ
โดนหลอก
โดนหลอก
นะครับเพราะพื้นฐานดวงคนปีฉลูเนี่ยมักจะถูกเอาเปรียบง่าย
อ๋อ ใครมาชวน
นะครับ
อืม
ลงทุนอะไรหรือว่าขอเบอร์บัญชี
อย่าดีกว่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งก็คือในช่วงนี้อาจารย์จะบอกว่าอย่าอย่าถ้าเกิดว่าไปในทางนั้นอย่าพึ่งเลยดีกว่าอย่าพึ่งเสี่ยงจะทำอย่างนี้เลย
หรืออะไรนี่อย่าพึ่งนะคุณผู้ชม อืม
ใช่คือไม่
นะฮะผ่านรอให้เป็นปลายปีหน้าก่อนดีกว่านะฮะ
ดีกว่าเพราะปีหน้านะครับมันมันจะเป็นปีมะเส็งที่สมพงษ์กับคนที่เกิดปีฉลู
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นปีฉลูปีนี้คุณต้อง
ค่ะ
save ตัวเอง
รอ
อ่ารอปีหน้าปั๊บ
เอาเป็นว่าปีฉลูปีนี้นะฮะรอไปเป็นปีหน้าจะคิดจะทำอะไรปีหน้าดีกว่า
ลุยเลย
โอเคค่ะต่อไปปีขาน
นะฮะอ่ะสุขภาพก็เหมือนกัน ปีขานฮะอาจารย์เป็นไง
ปีขานนะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของเอ่อความรักนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อผู้ชายที่เกิดปีปีขานเนี่ยสังเกตดู
ค่ะ
มักจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนปีขานนะครับเอ่อเอ่อผู้หญิงนะฮะ
ครับ ทำใจป่ะอาจารย์
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ต้องทำใจหน่อยไหม
ต้องนิดนึงอ่ะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าคนปีขานเขามีเสน่ห์มันจะเข้ามาตลอด
โอ้ย อยากอยากรู้ว่าโดมปกรณ์ลำเขาปีอะไรเนาะ คือก็อยากรู้เนาะ
อ๋อ
ครับ
อืม
เออโดมเอออันนี้เรื่องส่วนเรื่องส่วน
หล่อมากอะ
<laughs>
ตัว
ไม่ไหวแล้วอะหล่อไม่ไหวแล้วอะค่ะ
นะครับ ก็คนเกิดปีขานเนี่ยก็โดยภาพรวมในปีนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเอ่อเขาเรียกว่าคบกันไปได้เรื่อยๆ
อืมฮึ
แต่ยังไม่ไม่ได้ถูกใจมากเท่าไหร่
ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าถ้า
นะครับ คุยกันนะเจอกัน
ถ้าพูดเป็นมวยเหมือนแบบว่าคู่ซ้อมแล้วกันทำนองนั้นไหมยังไม่ได้ชกจริงอ่ะ
ไม่เหงาไม่เหงา
จริงๆก็ไม่อยากให้ซ้อมนะคือเอาเป็นว่า
<laughs>
คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่คุยกันรู้เรื่อง
ครับ
จะพัฒนายังไงค่อยว่ากัน
เราก็ถูก ถูกต้องครับ
เออ
นี่
และที่สำคัญเอาดวงคุณกับดวงเขามาเทียบกัน
อ่ะเอาเวลาเดี๋ยวช่วงนี้คุณผู้ชมฮะถ้าอยากจะรู้จริงๆอ่า
เตรียมไว้เตรียมไว้
ครับ
โทรเข้ามาได้เลยจริงๆโทรเข้ามาได้จากตอนนี้เลยนะฮะศูนย์
อืม
สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกครับวันอ่าอะไรนะวันเดือนปีเกิด
ค่ะ สำหรับ วันเดือนปีเกิด
ชื่อ
วันเดือนปี
เวลาตกฟาก
นามสกุล
แล้วก็เวลาเกิดครับ
เวลาเกิดแค่นั้นเองอ่ะต่ออาจารย์สุขภาพปีขานเป็นไง
อาจารย์คะสุขภาพปีขานโดยทั่วไป
เออของคนที่เกิดสุขภาพเอ่อเกิดปีขาเรื่องสุขภาพนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้คนที่เกิดรอบปีสองห้าสองเก้าต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับ สองห้าสองเก้า
ครับทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง
สองห้าสองเก้านี่ก็ตกประมาณสักยี่สิบห้า
อายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
อยู่ประมาณเออถ้านับก็คือย่างยี่สิบหก
นั่งยี่สิบหก
ย่างยี่สิบหก
ย่างยี่สิบหก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคนปีขา
เบญจเพสอะเนาะยี่สิบห้ายี่สิบห้าไทยเข้ายี่สิบหก
ก็ถือว่า
อ่าใช่ครับ
ของไทยนี่คือถือว่าเป็นจับเพศ
คือคือสังเกตดูยี่สิบห้าย่างยี่เอ่อ
อืม
ยี่สิบหกเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบห้าคือมันเข้าคอผู้หญิงอยู่
เข้าคอผู้หญิงค่ะ
อืม
ยี่เอ่อกำลังจะพ้นคอของผู้หญิงแต่ว่าจะเข้าคอของผู้ชาย
ครับ ก็คือพอเข้ากลายกับยี่สิบหกเนี่ยของผู้ชาย
อืม
ผู้เขาผู้ชายรับเต็มๆผู้หญิงก็โล่งขึ้นแล้ว
อ่า
อ่านะครับ
นะคะอ่ะปีต่อไปค่ะ
ครับปีเถาะนะฮะ
ปีเถาะครับ
ปีเถาะโดยภาพรวมแล้วนะครับในปีนี้เนี่ย
ความรัก
เอ่อจริงๆเอ่อปีที่แล้วเป็นปีเถาะที่สมพงษ์กันนะครับผมมั่นใจครับว่าจริงๆก็มีรุ่นน้องอยู่นะฮะ
อ่าปีที่แล้ว ครับ
ก็เขาเรียกว่าได้เจอคนถูกใจไปแล้วนะครับ
อือฮึ
เอ่อเผอิญว่าเขาโชคดีตรงที่ว่าเขาได้เจอปีที่สมพงษ์กันพอดีด้วยก็ขอแสดงความ
อันจริงๆของ
อืม
ยินดีไป
ยินดีด้วย
ของปีเถาะนี่เขาสมพงษ์กับปีอะไรนะฮะ
ปีเถาะนะครับ เอ่อจะสมพงษ์กับคนที่เกิดปีเถาะ
ก็คือดวงสมพงษ์คนเปิดปีเถาะ
ปีเถาะเองนะครับแล้วก็ปีมะแม
ครับ ปีมาแม
ครับปีแพะนะฮะแล้วก็ปีกุล
ปีแพะ อ๋ออ้าว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกื้อหนุนกับเอ่อคนที่เกิดปีเดี๋ยวนะปีจอครับ
ปีกุลปีกุล ครับ
เพราะฉะนั้น
ก็ใครเกิดปีเถาะยังไม่มีคู่ผู้หญิงครับ โทรมาได้ครับผมยัง
แล้วก็พยายามเลี่ยงคนคนเกิดคนเกิดปีเถาะพยายามเลี่ยงคนที่เกิดปีละกา
ปีลากา ไก่
ปีไก่นะครับ
ไก่กินกระต่าย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่
อ
จิกเจ็บ
แต่ถ้า
ืม
นะฮะ
มีแต่จริงๆแล้วผมขอเอ่อที่จะพูดถึงทฤษฎีนี้นิดนึง
ครับ
ค่ะ
นะฮะว่าไม่จำเป็นเสมอไปว่าปีชงกันแล้วอยู่กันไม่ได้
ถูก
อืม
ยกตัวอย่างคนใกล้ตัวผมเลยคุณพ่อคุณแม่ผมเองอาจารย์พนุวัฒน์แล้วก็อาจารย์สุวิมล
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์พนุวัฒน์เกิดปีเถาะ
ครับ
คุณแม่เกิดปีละกา
ครับ
ค่ะ
อยู่กันมาสามสิบปีแต่คุณพ่อมักจะชอบพูดเสมอว่าอยู่กันมาสามสิบเดือน
ครับ สามสิบเดือน
อืม
แต่พ่อเล่นนะฮะแต่พ่อเล่น
ก็คือจะบอกว่า
แต่ว่าเล่น
ก็
คือจะเป็นยังไงก็ยัง
รักเราไม่เก่าเลยไงสามสิบเดือนแล้วเดี๋ยวก็ต่ออีกสามสิบเดือนไปเรื่อย่
เออไม่เก่าเลย ใช นะฮะ
เออฟังฟังแล้วดูดีนะ
อยู่อยู่มาสามสิบปีไง
ๆค่ะ
คือฟังก็ดูมีกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่นะ
ครับใช่นะฮะอันนี้ก็
อืมใหม่อยู่เสมอ
เนี่ยไม่เสมอไปเพราะว่าโชคอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเองเนี่ยเขารู้ดวงตัวเองเฮ้ยวันนี้วันชงเอ่อคุณแม่นะคุณพ่อไม่ไปยุ่งเลย
อ่า อ่า อย่ามาพูดอะไรขัดหูฉันนะเดี๋ยวเป็นเรื่อง
อ่า ใช่ประมาณนั้น
แยกกันดีกว่าไปหาเมีย
อืม
ใช่
น้อย ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่มี
คือคนเราไม่ไม่ใช่ว่าบางทีเนี่ยเห็นว่าชงกันแล้วเนี่ยมันจะต้องชนกันตลอด
จะอยู่กันไม่ได้คือ
อืม
เอออยู่กันไม่ได้
อย่ามายึดถือ
อืม
หลักเกณฑ์เหล่านี้จนกระทั่งคุณผู้ชมกลับไปตัดสินใจอะไร
ครับ
ใช่
อ่า
ที่มันเด็ดขาดเกินไป
ใช่ครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยววงเล็บให้คุณผู้ชมกันแล้วกันนะฮะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วย
นะคะ วงเล็บวงเล็บ แล้วก็ต้องนำ นำดวงคู่ครองมาเปรียบ
วิจารณญาณ
ถูก
เทียบ
กับ
ถูก
นะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ
อ่ะ
เอ่อต่อไปก็ปี
อ่ะเดี๋ยวขออีก
ขานเถาะ
มะโรง
ปีนึงแล้วกันปีมะโรง
ครับ
มะโรง
ครับ
ปีมะโรงนะครับในตามหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยจะสมพงษ์กับคนที่เกิดปีชวด
ปีชวด
ปีละกา
ปีวอก
ปีวอก
ค่ะ
ปีมะโรงแล้ว
ปี
ปี
ก็
มะโรง
มะโรง
เกื้อหนุนกับปีละกาที่พี่สองบอก
ค่ะ
อ่าปีละกา
อันนี้ประจำของตัวเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะว่า
อืม
คุณแม่ของอาจารย์โจ้สอนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่ามะโรงเนี่ยปีนี้เป็นปีที่รุ่งเนี่ย
ครับ อืม
รุ่งรุ่ง
จะเสริมกับละกาใช่ค่ะ
อ๋อจะสมพงษ์กับปีอะไรบ้างอ๋อใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็สองเนี่ยถึงขนาดว่าเพื่อนปีจอชงหนักเลย
ครับ
อืม
ไปซื้อทองอันเล็กๆเป็นรูปไก่ให้เขาคล้อง
ครับ
อืม
คอ
อ่
ครับ
อะไรอย่างนี้
า เฮ้ย
จริง
นะเป็นห่วงเพื่อน
ดูดีอ่ะ อยากให้ไก่ อาจารย์ฮะแล้วอย่างคนเกิดปีมะโรงปีนี้
อืม
เกณฑ์มีความรักคนที่ไร้คู่จะมีเมื่อไหร่ฮะ
เอ่อคนที่เกิดปีมะโรงโดยส่วนใหญ่นะครับในตามหลักพื้นฐานนิสัยแล้วก็พื้นฐานดวงเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอ่อเหมือนกับพลังเยอะ
ครับ คือคนคนมีอำนาจ
มีอำนาจมีพลัง
เป็นคนชอบแบบบงการไหมคะ
เพราะมังกร มังกรไง
แล้วจริง
คือเหมือนกับตัวเองเนี่ย ฉลาดและต้องการที่จะถืออำนาจในการขับเคลื่อนคนเดียวหรือเปล่าอันนี้สองคำ
อืมต้อง ต้องบอกว่าเขามีความเชื่อมั่นดีกว่า มี
อืม
มั่นใจสูงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมความมั่นใจตัวเอง
ความเชื่อม อ่าอย่างนั้น
อืม
และที่สำคัญเนี่ยคือจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าเรื่องของความรักเนี่ยเขา
เยอะ อืม
สังเกตดูครับผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย
ค่ะ
คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ย จะต้องแต่งงานหลังสามสิบถึงจะ happy นะ
หลัง
อืม
หลังอายุ
สามสิบ
อ่ะฟังไว้
สามสิบ
อืม
หรือถ้าถ้าต่ำสุดนี่คือหลังอายุยี่สิบแปด
ฟังไว้ ครับ
เราต้องแนะนำ
ครับ
อืม
ลูกสาวเรา
อ่าพี่จะแต่งก่อนหรือพี่จะแต่งเลย
อืมนะครับ
ฮะลูกสาวฉันฉันอะฉันพ้นเกณฑ์แต่งแล้ว
อ๋อ อ่าโอเคนะฮะก็
เออ
จ้ะ
คือเรื่องสุขภาพเป็นไงฮะสุขภาพก็ยังถือว่าเป็นไง
เรื่องสุขภาพนี่ถือว่าปีนี้โดยภาพรวมดีขึ้นครับเพราะ
เพราะมาลงปีนี้ถือว่าเป็นปี
เป็นปีที่สมพงษ์กัน
สมพงษ์กันด้วยครับ
นะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยเขาจะค่อยๆฟื้นตัว นะครับเพราะว่า
อืม
แล้ว
เพราะว่าคนเราเวลาเจอปีที่สมพงษ์เนี่ยดวงเราตัวเรามันจะมันจะพาขึ้นโดยโดยอัตโนมัติส่วนหนึ่งใช่มันจะฟื้นฟู
มันจะฟื้นฟูขึ้นด้วยตัวเอง ทำไมต้องมาบอกว่าปีมะโรงชงปีมะโรงตัวเองก็โอ้โหไปวัดกันใหญ่อุตลุด
เอ่ออันนี้ผมไม่ขอพูดถึงดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นศาสตร์อื่นแต่ถ้า
อืม ค่ะ
อืม
ตามหลักของดวงจีนผมเลยเนี่ย
ครับ
จอเท่านั้น
มะโรงสมพงษ์กันชงกับจอเท่านั้น
ชงกับจอเท่านั้น
อ๋อแค่นั้นเองอ่ะ
ครับเพราะอืม
อ่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากจะทราบนะครับว่าดวงของตัวเองในเรื่องของความรักในปีนี้ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงในไปทางทิศทางไหนนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับศูนย์
เป็นอย่างไร
สอง สี่ ศูนย์ สามสาม
เดี๋ยว
สี่ ห้า หก
อ่า
ชื่อนามสกุลเอ่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาตกฟากคุณผู้ชมเองถ้าอยากจะดูเป็นคู่ก็เอาแฟนเอาเอาดวงของแฟนตัวเองเนี่ยมาดูด้วยนะฮะ
เวลาตกฟาก ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับนัดกับหมอช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ